มีคำใบ้มาให้ขาเผือกทายกันอีกแล้วนะครับ เมื่อจู่ๆเพจเจ๊มอย108 V1 ได้เผยอักษรย่อ คู่รักดังที่เลิกกัน โดยบอกใบ้ว่าเลิกกันไวจุง แต่ผู้ก็ไม่เคยพัก มีรายใหม่รายวัน ไหนบอกว่ารักอีแอเรียลมากที่สุดไง งานนี้ชาวเน็ตก็พุ่งเป้าไปที่คู่ของ PK กับหวานใจมิเลียนทันทีล่าสุดนะครับมีสำนักข่าวต่อสายถึงพิธีกรคนดังกล่าว แล้วถามแบบตรงๆประเด็นเลย สถานะเป็นหนุ่มโสดจริงไหมตอนนี้ PK ตอบทันทีเลยว่ายังไม่โสดจ้ะ แต่มีเรื่องทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เราก็ค่อยๆปรับตัวกันไปเรื่อยๆ ข่าวนี้มาจากไหนเหรอ ข่าวเพิ่งออกมาเลยเป็นอักษรย่อบอกว่าเจ้าหญิงแอเรียลกับเจ้าชายอสูรที่ดูรักกันมากๆแต่เลิกกันอย่างรวดเร็วซึ่งคนพุ่งเป้ามาที่คู่เรา ด้าน PK ก็เลยตอบว่าตลกดีนะ เอาเป็นว่ามีอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง งานนี้นะครับก็ต้องแอบมาส่องเพจเจ๊มอยซะหน่อย โดยได้มีการเคลื่อนไหวนะครับ ได้โพสต์ว่า เอ้า กูหอนอีกแล้ว บู เขารีบโพสต์ว่ายังรักกันดีอยู่ หนูก็รักพวกพี่นะคะ แฮชแท็ก อีพิมเมียทนายธรรมราช ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยนะครับ อาทิเช่น ไอ้เราก็เพิ่งงับ ส่วนเขาก็บอกรักกันดี มีมเงียบกริบ ไม่กองข่าวเลยนะเจ๊ ทำเอาไก่ตื่น พอกระเซฟตัวเองดีซะด้วย กระแสสังคมมันค้ำคอจะเลิกได้ไง